สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
เผยตัวตนที่สดใสตามสไตล์ผู้หญิง กับผ้าอนามัย Soft Sense 026335353
เมื่อเกิดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย บรรเทาอาการปวดเมื่อยด้วยยาแคปซูลสมุนไพรตราคณิษฐาโอสถ
ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงสุดท้าย ก็ไม่เชิงสุดท้ายท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะมีแถมสุดท้ายให้เป็นพิเศษนะฮะวันนี้ ท่านผู้ชมครับ พี่น้องพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2551 ผมเคยทำชาร์ตอันนี้มาออกทีวีให้ท่านผู้ชมชม 4 ปีละ เป็นความจริงหมดทุกอย่างท่านผู้ชม เป็นความจริง ผมไม่ใช่พ่อหมอ ผมไม่ใช่คนที่มาก่อนกาลเวลา แต่ผมเป็นคนที่มองอะไรแล้วผมเข้าใจ แล้วผมมองป่าทั้งป่าผมเห็นภาพ ทุกวันนี้เนี่ยประเทศไทยคือ ความฝันการจัดตั้งความหลง บวกเงินบวกผลประโยชน์ สังคมไทยเป็นสังคม ของความไม่มีปัญญา เป็นสังคมของคนโง่แล้วไม่พยายามเรียนรู้ ที่น่าเสียดายเสียใจคือสื่อมวลชนควรที่จะให้การศึกษากับสังคม ก็ไม่สนใจ จนกระทั่งวันนี้คนยังไม่รู้เลยว่าเราเริ่มเสียดินแดนไปแล้วนะ พื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร ตอนนี้เขมรเข้ามายึดครองหมดละ จนวันนี้คนยังจำไม่ได้เลยว่าทำไม เราจะต้องเอาเรื่องไปให้ศาลโลกตัดสินทั้งที่เราก็มีสิทธิ์ที่ไม่ต้องไปศาลโลก แต่ที่เราไปศาลโลกตอนนั้นเพราะพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์อยากไปศาลโลก เพราะว่าถ้าเสียดินแดนก็จะได้อ้างว่าตัวเองเสียเพราะศาลโลกไม่ได้เสียเพราะ MOU 2543 เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เรามาดูตรงนี้ดีกว่า 2551 เนี่ยผมทำชาร์ตอันนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ยังเป็นพรรคฝ่ายค้าน ยังมากระดีกระดาเข้ามา หาพวกพันธมิตรอยู่ ทุกวันนี้เนี่ย วันนี้ชัดหรือยังว่าทำไมเขาต้องการล้มล้างพระเจ้าอยู่หัวเรา เหตุผลก็ผมอธิบายให้ฟังแล้วไงเมื่อกี้นี้ หลายคนที่เป็นนักวิชาการ เข้ามาร่วมขบวนการเพราะมันเท่ เพราะกินแต่ข้าวอย่างเดียวคิดอะไรไม่เป็น ไม่มีข้อมูลที่แท้จริงไม่มีความจริงที่เข้าใจและก็ที่สำคัญที่สุดไม่มีตรรกะไม่มีเหตุไม่มีผล เอาขอเท่ด้วยคนแล้วกัน เหมือนลูกชายนายสุทธิชัยหยุ่นพ่อเป็นถึงเจ้าของหนังสือพิมพ์ในเครือข่าย มีทั้งโทรทัศน์มีทั้งเว็บไซต์มีหนังสือพิมพ์ ก็ยังขอให้เท่เพราะตัวเองเป็นคนรุ่นใหม่นักเขียนรุ่นใหม่ แต่ไม่เข้าใจนัยยะที่เกิดขึ้น มันมีกลุ่มซ้ายอกหักไง ความโกรธ โกรธมานานโกรธมาหลายเรื่องโกรธมาตั้งแต่สมัย6 ตุลา อาจารย์บางคนเรียนจบด็อกเตอร์มาโกรธเรื่อง6 ตุลาอาละวาดไปหมด กันแน่กันแหนด่าแต่ผมอย่างเดียวผมไม่สนใจ ใช้ตรรกะก็ผิด องค์ความรู้ยังสู้สุรวิทย์วีรวรรณ นักเขียน มือทองของเรายังไม่ได้เลย พวกซ้ายอกหักทำอะไร หนึ่งทำงานใต้ดิน งานใต้ดินมีอะไรมั่งทำเว็บไซต์ บางเว็บไซต์นั้นก็รับเงินมาจากต่างประเทศ เหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังเว็บไซต์ประชาไทย ทำวิทยุชุมชนทำใบปลิว ขึ้น YouTube มากจนกระทั่งถึงจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธตอนนี้ หมู่บ้านเสื้อแดงริมชายแดนก็มีการขนคนเข้าไปเป็นรถบัสเข้าไปในเขมรเพื่อฝึกกองกำลังติดอาวุธ นักวิชาการ NGO บางกลุ่ม ก็เริ่มทำร้ายด้วยการเอาหนังสือที่ ใส่ร้ายพระเจ้าอยู่หัวชื่อ The King Never Smile ไปดึงอาจารย์มหาลัยเป็นแนวร่วม ประเภทเฮาเลียน อยากดัง ดึงเยาวชนไม่เอาสถาบัน เพราะเห็นว่าเยาวชนที่เกิดใหม่ในยุคนี้มาเกิดไม่ทัน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าได้ออกไปเยี่ยมประชาชนตาม ภูมิภาคต่างๆเสียสละพระวรกาย เจ็บไข้ได้ป่วยแต่เข้าไปแก้ปัญหาประชาชนซึ่งรัฐบาลไม่เคยแก้ให้เด็กพวกนี้เพิ่งเกิดใหม่เด็กพวกนี้เล่น iPad เล่น iPhone เด็กพวกนี้ดู MV ไม่สนใจเรื่องอะไรพอบอกว่ากษัตริย์ไม่มีประโยชน์ก็บอกเอาขอเอาด้วย เขียนบทความท้าทายกษัตริย์ เว็บไซต์จาบจ้วงสถาบันนิตยสารอย่างฟ้าเดียวกันประชาไทยฟ้าเดียวกันในเจ้าของก็คือหลานคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ทำทุกอย่าง กำจัดสถาบันองคมนตรี ลดความน่าเชื่อถือของสถาบันนี่คือกระบวนการซึ่งอยู่ภายใต้ งานของฝรั่ง ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ งานที่ผ่านองค์กรของเขา ที่ใช้ชุดภาษาที่สวยหรู ส่วนด้านนี้งานใต้ดินนี้ก็มีพวก CIA เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ให้การสนับสนุน แล้วก็นี่นปช.แนวร่วมประชาชนเพื่อประชาธิปไตยดูหมิ่นสถาบันกษัตริย์ โค่นล้มประธานองคมนตรี อุ้มชูระบอบทักษิณ ทำลายพันธมิตร ใช้สื่อของรัฐถล่ม นี่คือทางฝ่าย ที่เดินงานตลอดเวลา เรามาดูทางฝ่ายการเมือง สมัยก่อนก็คือพลังประชาชนวันนี้เป็นเพื่อไทย ประชานิยม ยึดมวลชน ยึดนิติบัญญัติแก้กฎหมายร่างรัฐธรรมนูญแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ยึดฝ่ายบริหารร่วมงบประมาณ แก้น้ำผ่านมาละ 350,000 ล้าน คุณสมิทธรรมสาโรจน์ขอลาออกบอกว่าออกงบประมาณมายังไม่รู้ว่ามีงานอะไรบ้าง การออกงบประมาณช่วงนี้คือการออกงบประมาณแบบจะต้องการโกงกิน แล้วพี่น้องจำได้หรือเปล่าวันที่น้ำท่วมวันแรกก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนบอกว่าต้องใช้งบ 900,000 ล้าน คุกคามยกถือองค์กรอิสระตัดติดสินบนแก้กฎหมายลดอำนาจศาล การลดอำนาจศาลนั้นก็พยายาม ที่จะผ่านมาทางนักวิชาการให้ออกมา จะให้ครม.ตั้งศาลอย่างเงี้ย แล้วให้รัฐสภารับรอง ไร้เดียงสา บัดซบเลวทรามต่ำช้า โยกย้ายข้าราชการ ยึดกลไกรัฐ พยายามทำสถาบันให้เป็นสัญลักษณ์ และนิรโทษกรรม ส่วนสุดท้ายคือกลุ่มทุน ขยายทุนเพื่อเพิ่มความมั่งคั่งในอำนาจ คอร์รัปชันแปรรูปรัฐวิสาหกิจ ยึดปตท.ไปจับมือทุนต่างชาติผูกขาดรวบอำนาจทุนในประเทศ พี่น้องครับ สมัยที่ผมต่อสู้เรื่องปตท.เนี่ย หลายคนยังไม่ให้ความสนใจ วันนี้เห็นชัดหรือยังปตท.ปีหนึ่งกำไรเกือบ 200,000 ล้าน คำถามมีอยู่ว่าไอ้เกือบ 200,000 ล้านเนี่ยมันเดิมทีเป็นของคนไทย 100% ทำไมจู่ๆต้องแปรรูปไปให้ฝรั่งหรือต่างชาติหรือนอมินีนักการเมืองกำไรไป 49% ก็คือเกือบแสนล้าน มันอยู่ในกระเป๋าเราของประเทศไทยของคนไทยของส่วนรวมอยู่แล้ว ทำไมต้องแบ่งไม่ให้เขา แล้วนี่ที่จะขายปตท.อีกฝรั่งชอบสิ มันก็เข้าทางต่างชาติที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าต้องการมายึดไง เห็นหรือยังพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องดูผังนี้สิ ความโลภความโกรธผสมกัน ล้มล้างสถาบันกษัตริย์ให้ได้ ถ้าตั้งเป็นระบบสาธารณรัฐได้ก็ตั้ง ถ้าตั้งไม่ได้ก็ลดพระราชอำนาจลงไปให้กลายเป็นเหมือนกับสีหมุนีของ เขมร นั่นคือแนวทางทฤษฎีรูปแบบที่เขากำลังเดินอยู่ พี่น้องครับ วันนี้เนี่ย ศึกสงครามเราเนี่ย มันไม่ใช่พรรคเพื่อไทยหรอก เพราะเราหมดพรรคเพื่อไทยไปเราก็จะมีพรรคอะไรก็ตามที่ขึ้นมา มันขอประทานโทษพี่น้องมันสันดานเดิมสันดานเดียวกัน ไม่เปลี่ยนหรอกพี่น้อง เป็นเพียงแต่ฝ่ายหนึ่ง ปล้นกลางแดด ควงดาบ คาดยันผ้าประเจียดแล้วบอกไอ้เสืออาวาขอปล้น อีกฝ่ายหนึ่งคือปล้นเงียบ ทำไมเพิ่งมาโวยเรื่องปตท.ตอนนี้ ทำไมสมัยที่พรรคประชาธิปัตย์มีอำนาจถึงไม่พยายามเอาปตท.กลับมาเป็นของประเทศไทย มีวิธีเอากลับมาได้เยอะแยะ บัวก็ไม่ช้ำน้ำก็ไม่ขุ่น ไม่สนใจ สนใจจะพูดเพื่อหวังผลทางการเมือง ไม่ถูกต้อง ประเทศไทยพี่น้อง จะอยู่ได้ จากนี้ไป ด้วยสองอย่างเท่านั้นเอง อย่างแรก เราต้องมีในหลวง พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่ทรงทศพิธราชธรรม และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เราต้องปกป้องสถาบันกษัตริย์เยี่ยงชีวิต ถ้าจะต้องออกมาสู้แล้วต้องตายเพื่อในหลวงเราต้องยอมที่จะตายกันทุกคน เพราะว่าพระองค์ท่านเป็นมากกว่าคำว่าในหลวง เพราะมีพระองค์ท่าน ฝรั่งถึงมายึดประเทศไทยไม่ได้ ผมมีเวลาครั้งหนึ่งค้นหนังสือเอกสาร ผมไปเจอเอกสารเก่าชุดหนึ่ง รู้สึกจะเป็นปีพุทธศักราช 2542 สมัยนั้นคุณชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี พระองค์ท่านมีพระราชดำรัส กับพระสงฆ์นิกร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระองค์ท่านพูดบอกว่า พระองค์ท่านเล่าเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง พระองค์ท่านเล่าเรื่องน้ำท่วมหัวหิน น้ำท่วมเพชรบุรี แล้วพระองค์ท่านชี้เห็นแล้วว่า ต้องปิดตรงนี้แก้ตรงนั้น น้ำถึงจะหายท่วม เจ้าหน้าที่บอกไม่มีงบประมาณไม่มีเงิน พระองค์ท่านเสียสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์32 ล้านบาท ทำเขื่อน ขุดลอกคูคลองตรงนี้ แล้วพระองค์ท่านก็บอกว่ากันน้ำท่วมได้ พระองค์ท่านบอกเงิน32 ล้านบาทนั้นกันความเสียหายได้เป็นพันๆล้านทุกปี แล้วพระองค์ท่านก็บอกนี่แหละคือเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับผมแล้วนัยยะพระองค์ท่านคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็คือว่า เอาส่วนรวมเป็นตัวตั้ง ถ้าเราทำงานให้ส่วนรวมถึงจะเสียเงินแต่ถ้าส่วนรวมได้ ก็คุ้มในการเสีย พ่อแม่พี่น้องพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและท่านผู้ชมจำได้ไหม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยมีพระราชดำรัสครั้งหนึ่งว่า บางครั้งเราต้องยอมขาดทุนก่อนเพื่อจะได้กำไร ตราบใดที่กำไรอันนั้นเป็นของประชาชน แต่นักการเมืองมันไม่ยอมขาดทุน มันต้องการกำไรเข้ากระเป๋าตัวมันเอง ทุกหน้าไม่ว่าจะเป็นอ้ายคนไหนหรืออีคนไหนก็ตาม เหมือนกันหมดพี่น้อง การเมืองเมืองไทย ต้องมีความเป็นชาตินิยมประเทศไทยต้องมีความเป็นชาตินิยม เราต้องมีการรักชาติ รักชาติผิดตรงไหน มันเป็นผืนแผ่นดินที่เราอยู่ ชาติไทยมันดี คนไทยเจริญก้าวหน้า กินดีอยู่ดีมีความสุขสามัคคี มีความสงบ เพราะความรักชาติของเรา เราก็ต้องรักให้มันมากขึ้นกว่าเก่า เราต้องไม่รักให้น้อยๆ เราต้องรักให้มากกว่าเก่าเยอะๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อเราพิจารณาถึงเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ย ถามว่า ในวิกฤตบ้านเมืองแบบนี้เนี่ย เราจะอยู่ตัวรอดได้ยังไง เราต้องอยู่รอดได้ด้วยการรักชาติให้มากขึ้น และถึงเวลาถ้าต้องแสดงออก เมื่อเวลานั้นมาถึงก็ต้องแสดงออก อย่าได้รีรอ ชาติไม่มีสี ประชาชนของชาติเมื่อมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้า ชาติเจริญ เราได้เปรียบ ทุกๆชาติ เพราะเรามี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเอาพระเจ้าอยู่หัวเราไปเปรียบกับกษัตริย์คนอื่นไม่ได้ จะไปเปรียบกับจักรพรรดิญี่ปุ่นก็ไม่ได้ คนละรูปแบบ คนละเงื่อนไข เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวต้องอยู่ ประเทศไทยถึงจะรอด และพวกเราก็ต้องรักชาติ ความรักชาติมันเกิดขึ้นเนี่ย ใครก็ตามที่จะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย จะมารังแกประเทศไทยไม่ได้ การที่เราไม่พอใจอเมริกาไม่ได้แปลว่าเราต้องเป็นศัตรูเขา ก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องไปเข้าข้างจีน 100% เราสามารถคบได้ทั้งจีนและคบได้ทั้งอเมริกา ให้ความเท่าเทียมกันทั้งสองชาติ ให้เขารู้ พี่น้องครับ สมัยรัชกาลที่ 5 ใครเป็นคนเดินเรื่อง ให้ชาติไทยไม่ต้องล่มสลายถ้าไม่ใช่พระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มาวันนี้เราให้นักการเมืองซึ่งขี้ช่อขี้โกงตบัดสัตว์ เลวทรามต่ำช้าเป็นคนเดินนโยบายต่างประเทศ เพราะฉะนั้นใครที่ให้ประโยชน์เขา เขาก็พร้อมที่จะเปิดประตูมา ถ้าเขาบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นอุปสรรคเขาก็แอบหลับตาข้างหนึ่งแล้วให้พวกนิติราษฎร์เนี่ยเดินหน้าต่อไปพอเห็นว่าจวนตัวแล้ว โดนสังคมไทยทั้งสังคมต่อต้าน ตอนนี้ก็ปัสสาวะแล้วว่าตัวเองไม่เกี่ยวกับนิติราษฎร์เกี่ยวตั้งแต่ต้นพี่น้อง พรรคเพื่อไทยเกี่ยวตั้งแต่ต้น คนที่บอกว่าไม่เกี่ยวเนี่ยรับรู้มาตั้งแต่ต้น ถ้า ไม่เห็นด้วยตั้งแต่ต้นไม่ทำไมไม่แสดงออกมาตั้งแต่ต้น ทำไมเพิ่งจะมาแสดงออกตอนหลังหลังจากที่กระแสขึ้นมาแรงแล้ว ก่อนหน้านั้นประชุมทั้งหลายครั้งชุมนุมทั้งหลายครั้ง ออกแถลงการทั้งหลายครั้งไม่ออกมาปราม พูดได้คำเดียวก็คือเป็นสิทธิของนักวิชาการ พี่น้องครับ นิติราษฎร์ในเบื้องหลังเนี่ย ถูกผูกเอาไว้ด้วยที่ปรึกษาซึ่งเป็นฝ่ายซ้าย ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร คนพวกนี้วางแผนอยู่ข้างหลัง เจตนารมณ์เหมือนเดิม ยังไงต้องล้มกษัตริย์ให้ได้ น่าสนใจ คนพวกนี้คือคนซึ่งสู้กับอเมริกาสมัยก่อน วันนี้กลับมาเป็นเครื่องมือให้อเมริกาใช้ เหตุผลเพราะคนพวกนี้ไม่ได้หวังดีต่อชาติบ้านเมือง แต่เอาเรื่องพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นข้ออ้าง แล้วเที่ยวมาว่าผม ว่าผมเอาพระเจ้าอยู่หัวมาเล่นการเมือง นี่ขนาดผมสู้แบบนี้พวกคุณยังหมิ่นขนาดนี้ แล้วถ้าผมเงียบไปแล้วไม่ต่อสู้อะไรเลยแม้แต่นิดเดียว พวกคุณจะขนาดไหน พี่น้องครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 มาตรา 77 รัฐะก็คือรัฐะทั้งหมดต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตยและบูรณาภาพแห่งเขตอำนาจรัฐและต้องจัดให้มีกำลังทหารอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีที่สมัยจำเป็นและเพียงพอ เพื่ออะไรพี่น้อง รัฐธรรมนูญระบุว่า เพื่อพิทักษ์รักษาเอกราชอธิปไตย และความมั่นคงของรัฐ สถาบันกษัตริย์ผลประโยชน์ของชาติและการปกครองประเทศ ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พี่น้องครับ ถ้าอ่านรัฐธรรมนูญมาตรา 77 แล้ว ขณะนี้มีคนจ้องจะทำลายล้มล้างกษัตริย์ ถึงแม้พรรคเพื่อไทยจะปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวแต่พฤติกรรมในอดีตพิสูจน์ชัดว่าพรรคเพื่อไทยเกี่ยวข้อง ผลประโยชน์ของชาติสูญเสียเสียหาย จากที่ดิน ที่ถูกเขมรยึดครองไป ความมั่นคงของรัฐ ความมั่นคงของรัฐสั่นคลอนตั้งแต่วันที่น้ำท่วมวันแรกแล้ว แล้วแก้ปัญหาไม่ได้ ทำให้ประชาชนพินาศฉิบหายไปหมด เพราะฉะนั้นแล้ว หน้าที่ทหารต้องออกมา ทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะพิทักษ์ ผลประโยชน์ของชาติ รักษาเอกราชอธิปไตย ความมั่นคงของรัฐ สถาบันพระมหากษัตริย์ผลประโยชน์ของชาติและการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อย่ามาหาว่าผมยุให้ทหารปฏิวัติ แล้วก็ว่างงานกันนักไปเที่ยวแจ้งความ ไอ้สวสรรหาที่เขาไม่สรรหาให้แล้วเนี่ยไม่มีอะไรทำ แล้วทนายความพรรคเพื่อไทยที่ไปแจ้งความผม ไปแจ้งอีกไปแจ้งให้เยอะๆเลย พี่น้องครับ ประเทศไทย จะอยู่รอดได้ด้วย หลักสองประการ ประการแรก เราต้องพิทักษ์รักษาพระมหากษัตริย์เราจนสุดชีวิต ถึงแม้คนที่มีหน้าที่ ที่ต้องพิทักษ์รักษา สาบานต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลบางคน ไปคบคิดกับอดีตทหารบอกให้อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร ถ้าตัวเองไม่เดือดร้อนตัวเองจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น คนพวกนี้เป็นคนที่น่าสังเวช เพราะฉะนั้นหน้าที่ในการพิทักษ์กษัตริย์พิทักษ์สถาบันกษัตริย์ต้องเป็นหน้าที่พวกเราแล้ว เหมือนอย่างที่ผมพูด เมื่อปี 2551 ที่ท่านพี่น้องได้ดูในทีวีตอนต้น ว่าพระเจ้าอยู่หัวไม่มีใครอีกแล้วนอกจากพวกเรา แล้วอย่ามาบอกว่าผมเนี่ย เอาพระมหากษัตริย์มาเล่นการเมืองนะ เพราะสิ่งที่ผมพูดเมื่อปี 2551 ที่คุณด่าผมเนี่ยวันนี้เป็นความจริงทุกประการแล้ว พวกคุณเนี่ยอายมั่งหรือเปล่า เรื่องที่สอง เราต้องรักชาติ เราต้องนิยมชาติไทย เราต้องเชื่อมั่นในชาติไทยเราต้องเชื่อมั่นในคนไทย เราต้องเปลี่ยนแปลงการเมืองให้ได้ เมืองไทยต้องการ3ประการนอกเหนือจากการมีพระมหากษัตริย์แล้วรักชาติแล้ว เมืองไทยต้องมีประสิทธิภาพในการทำงานเพราะประสิทธิภาพนั้นคือความมั่งคั่งของชาติบ้านเมือง ทุกคนจะนั่งงอมืองอเท้าเพื่อรอรับแจกเงินแจกจากรัฐไม่ได้ทุกคนต้องช่วยกันทำงาน นี่คือความเป็นชาตินิยมของคนไทย เราต้องให้ความยุติธรรม ความยุติธรรมไม่ใช่ในเรื่องของหลักนิติรัฐอย่างเดียวความยุติธรรมในการเข้าสู่ทุน พ่อค้าแม่ค้าที่ผัดก๋วยเตี๋ยวผัดไทยอยู่ริมถนนต้องมีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่ทุน ในการกู้เงิน 50,000 ถึง 100,000 บาทไม่ต้องมีอะไรค้ำประกันเพื่อเอาเงินนั้นไปทำมาหากิน เราต้องให้คนที่เขาไม่งอมืองอเท้าและต้องการจะทำมาหากินนั้น เขามีโอกาสในชีวิตของเขา ไม่ใช่เฉพาะพวกนักการเมืองหรือพวกญาตินักการเมืองหรือพวกหัวคะแนนนักการเมืองซึ่งรอรับเงิน อันสุดท้าย เราต้องดูแลชาติบ้านเมืองด้วยความยั่งยืน เก็บรักษา ป่าไม้เก็บรักษาที่ดินเก็บรักษาแหล่งน้ำเก็บรักษาทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราจะได้ใช้จ่ายต่อไปอีก นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดพี่น้องครับ สำหรับวันนี้รายการกระบวนการล้มเจ้า จบกันเพียงแค่นี้ แต่ก่อน ที่จะจบ ผมจะมีต่อสักนิดหนึ่ง ผมอยากพูดเรื่องนี้กับคุณบรรหารศิลปอาชา และตระกูลศิลปอาชา